นี่มันอะไรวะเนี่ย มีแบบคนกุ้ง <laughs> นี่มันสิ่งมีชีวิตในตำนาน <laughs> นี่ชาวแอตแลนติสจะต้องถล่ม <laughs> เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Tasty Planet Final Bite กำเนิดสิ่งมีชีวิตประหลาดกลืนกินโลกกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part นี้ พี่ก็ได้ทำการแอบไปปลดล็อกเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ น่าจะมีหลายๆคนนี่อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้ นั่นก็คือเจ้า นี่สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลในตำนาน น่าจะอยู่ในเทพนิยายนะเจ้าตัวนี้ ก็หน้าตานี่คล้ายๆเป็นหมูผสมกับเป็นปลา <laughs> สำหรับเจ้าคลิปหนีบกระดาษตัวนี้เราก็จะพักไว้ก่อน ด่านที่หนึ่งเลยเพื่อน มาน่าจะได้กลืนกินในท้องทะเล ชาวแอตแลนติสเคยเป็นคนใจดีและมีความยุติธรรม เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขากลายเป็นคนโลภหมกมุ่นอยู่กับเงินและก็อำนาจ เมื่อพวกเขากลายเป็นคนโหดร้ายและก็หยิ่งยโส พวกเขาขู่ว่าจะยึดครองโลก ซึ่งสร้างความกังวลใจให้กับเหล่าเทพเจ้า เราจะต้องสั่งสอนแอตแลนติสให้รู้ถึงความผิดพลาดของพวกเขา ฉันจะขอมอบภารกิจนี้ให้ท่านได้ไหมเทพหนุ่ม แน่นอน ฉันรู้ดีว่าจะต้องทำยังไง ฉันจะส่งเซตุสสัตว์ประหลาดทะเลของฉันไปจัดการพวกมันสักหน่อย นั่นแหละจะเป็นบทเรียนให้แอตแลนติสได้รู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตน ถึงเวลาที่นายจะเปล่งประกายแล้ว เจ้าตัวจิ๋ว นี่สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋ว แล้วก็หูยโดนลายล้อมไปด้วยเฮ้ยตัวประหลาด ไป ขอกินสาหร่ายก่อนเพื่อน เจ้าตัวนี้ถูกส่งมาทำภารกิจ ไม่เพื่อให้บทเรียนกับชาวแอตแลนติส โอ้โห เจ้าพวกนี้ก็ ตัวใหญ่ไม่ธรรมดา มาโอ้โหโดนกัด ฉันใกล้จะเติบโตถึงขีดสุด โดนซะ เจ้าสัตว์เปลือกแข็ง มาไล่ขยี้อาปาก โอ้โห อร่อยโอ้ย มา เขี้ยวของเรานี่โหดอย่างกับหมูป่า ตอนนี้ขนาดประมาณ โอ้โหไมโครมิเตอร์ <laughs> เกินกินอุ้ยท้องทะเลเริ่มกว้างใหญ่โอ้ย นี่มันดาวทะเลอะไรวะเนี่ย มา เขมือบพวกสัตว์เปลือกแข็งเพื่อให้เติบโตไปก่อน เฮ้ยเจ้าพวกนี้ก็โดนกลืนกินซะด้วย อันตรายจริงๆ ลงด้านล่างหน่อยสิ เฮ้ย โอ้ย ขนาดกลางเริ่มกินได้ แต่ขนาดใหญ่สุด ปล่อยไว้ก่อน นี่งับงับโอ้โห หมูป่าทะเลในตำนาน งับงับ หมูทะเลสิเพื่อน หมูป่าอะไรล่ะ <laughs> เริ่มกินไอ้นี้ได้ โอ้โห ปะการัง นี่แหละโคตรอาหารหลัก เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีแบบคนกุ้ง ใช่ชาวแอตแลนติสหรือเปล่านะ ทำร้ายเราหรือเปล่าเอ่ยอ้อยมันต่อยเอ้ยเดี๋ยวหยุมหัวซะหรอกกินให้หมดโอ้ย โคตรโอ้โห เฮ้ยนี่มันหอย แม่หอยในตำนานตอนนี้ โอ้โห ปะการัง เล็กๆในใหญ่ๆ อุ้ยข้างล่างตัวอะไรวะเนี่ยหอยผีเสื้อ สิ่งมีชีวิตในตำนานทั้งนั้นเลยใช่ไหม โอ้ย แสดงว่าปะการังจริงนี่ใหญ่กว่าที่คิด แล้ว <laughs> แม่มนุษย์กุ้งนี่ตัวเล็กกว่าที่คิดแน่เลย ตอนนี้เราขนาดประมาณ8เซน ก็ถือว่าตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมนุษย์กุ้ง โดนเขมือบ ดูมันร้อง โอ้โห น่าสงสารเขมือบงับงับงับอุ้ย เหมือนจะกินก้อนหินหรืออะไรสักอย่างด้านล่าง โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นวัตถุโบราณ <laughs> ดูสิโอ้ยเรียบร้อยเลเวล2มาแล้วจ้าโอ้ย <laughs> เฮ้ยเจ้าพวกนี้นี่มันยอมตาย โดนปะการังดีกว่าโดนเรากิน เอาละเพื่อนโอ้โห ฉันกำลังกวาด ปะการังให้หมด งับงับ อร่อยเกิน ว้าโอ้โหเป็นด่านที่ <laughs> กินแบบโคตรจะง่ายด่านที่3เฮ้ยดูเหมือนฉันจะใหญ่กว่าเดิม เริ่มเห็นแบบว่าพื้นทรายด้านล่างครับผมเริ่มจะกินหอยกาบเฮ้ย หอยเชลล์สกาวรอบ เปลือกแข็งแต่เขี้ยวของฉันมันบดได้ ว้าว้าเอ้ยงับ จะหนี เอ้ยโผล่ออกมาเยอะๆฉันกำลังหิวดี กินแบบว่าพวกสปริง โอเค หอยแบบว่าเริ่มเยอะ กลับมากินหอยอีกรอบหนึ่งอุ้ย มาหุยเขมือบปลาซาดีน้อย อาปากไล่เขมือบอาหารในท้องทะเลนี่ ไม่มีสิ้นสุดอู้ เฮ้ยนี่มันหนูทะเลอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วโดนเจ้าตัวนี้กิน มีหมึกกระดองด้วย <laughs> เฮ้ย รอให้ฉันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนกินปลาเลยเพื่อน อุ้ย กินเจ้าหนูได้แล้ว เจ้าหนูยักษ์ตอนนี้เราขนาดประมาณ11เซน เจ้าหนูกินทีนี่อุ้ยบวกเกือบเป็นเซนนะผม เฮ้ยกินปะการังได้แล้ว มา กินทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งปลาและก็ปะการัง นี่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  ปะการังขนาดใหญ่ขนาดเล็กโดนหมด อุ้ยงับ งับนี่เจ้าปลาบินโดนเขมือบว้าย ว้า เดี๋ยวจะโฉบเจ้านก แม่เครื่องจักรตัวนั้นด้วย กินปลาหมึกกระดอง มาโอ้ยเนื้อมันแน่น หวานฉ่ำสุดๆดูสิตอนนี้ขนาดประมาณ20เซน ยังใหญ่ไม่เท่าไม้บรรทัดอุ๊ย ตัวเริ่มใหญ่อีกแล้ว เฮ้ยมีแมวน้ำ <laughs> แมวปลาครับผม โอ้ยแล้วก็เจอล่องลึก ตอนนี้นี่ระวังอุ้ย ข้างบนมีอะไรเนี่ยฮาปี้หรือเปล่า เฮ้ยสิ่งมีชีวิตในตำนานโอ้โหของเทพนิยาย อุ้ยนี่มันเคลปี้หรือเปล่าตัวอะไรอีก <laughs> กินเจ้าปลาพวกนี้ได้แล้ว เราก็จะเติบโตได้อย่างว่องไวอุ้ย ไม่ กินเจ้าแมว <laughs> แมวทะเลโอ้โห โฉบเจ้านกทองยาอุ้ย เกือบโดนเจ้าฮาปี้โฉบไปกิน ใจเย็นนะ แม่เราจะต้องตัวใหญ่เติบโตกว่านี้ น่าสงสารแต่ก็ต้องกินอุ๊ย ปลาอะไรวะเนี่ยหน้าอย่างกับคน <laughs> เฮ้ยมีแต่สิ่งมีชีวิตประหลาดแม่ในยุคกลาง ดูสิ โอ้ย ยังกะเหยี่ยว <laughs> แพะทะเล โฉบโฉบเข้าไปอีก มาตอนนี้กินอย่างเดียว ว้าว อร่อย นี่ปลาหน้าคน โดนไปหมด มันช่างแสนหอมหวาน เนื้อเจ้าพวกนี้ โอ้ยจบด่านนะผมสุดยอดมาคราวนี้นี่ กินชีสนะผม <laughs> แข่งกับเจ้าหนู เฮ้ยคราวนี้เราจะต้องมาแย่งอาหารไม่กินชีสแล้วเพื่อนกินไอตัวกินชีส <laughs> นั่นก็คือเจ้าหนู ว้าว งับงับ อุ้ย มีหมาทะเลด้วย <laughs> หมาป่าทะเลล่างเป็นฉลาม แม่มันไล่เขมือบแมวอยู่จึ๊บจึ๊บ เจ้าหมาโดนกิน มันเห่าห้องห้อง <laughs> เฮ้ยโอ้จบด่านมีแต่สัตว์ทะเลที่เฮ้ยอย่างกับตัวบนบกมาแล้วจ้า สำหรับคราวนี้ โอ้เริ่มมาเป็นการอุ๊ยเริ่มจะเห็นชาวแอตแลนติสกินขยะก่อน เอ้ยโอ้ย แล้วก็กินนก มันถือหอกสามง่าม แม่ตรีศูนย์อุ้ยมีชาวเงือกนี่อุ้ยมีกิฟฟินด้วย โคตรตำนานจริงๆมากินแพะ โอ้ นี่มันวิวัฒนาการของการดำน้ำของชาวพวกนี้โอ้ย มา อุ้ยมีเซนทอร์อีก อุ้ยรวบรวมหลายเผ่าพันธุ์จริงๆ แต่พวกนายนี่ยิงพยองใช่ไหม แล้วก็มีความโลภ จะต้องโดนลงโทษ เหมือนมนุษย์เงือกพวกนี้ กินฮาปี้อุ้ย เจอไอ้กิฟฟินโอ้ย มันแย่งอาหารอีก มากินคน แล้วคนนี้กินได้หรือยังเอ่ยเฮ้ยยังไม่ได้ครับผม <laughs> อยู่บนบกเราแทบไม่มีพิษสง ใจเย็น เฮ้ย ขึ้นมากินคนถึงบนบกยังไม่เข็ด กินเสา แล้วก็เขมือบเซนทอร์ นี่ฮาปี้ โดนไปซะ กินเสาอีกโอ้โหย เฮ้ยเจอม้าน้ำ เคียวปี้หรือเปล่างับงับ <laughs> แล้วมีเรือดำน้ำด้วยโอ้โหเทคโนโลยีมัน ล้ำสมัยเหลือเกิน มีเรือไวกิ้ง ชนไม่แตกครับผม เฮ้ยกิฟฟิน ว้าว เรียบร้อย เราดีดตัวได้อย่างสูง โอเค หันมากินฝั่งนี้ก่อนละกัน สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลมันก็เยอะว้าววิชนเรือเริ่มสะดุ้งสะเทือน เอาละสิ เริ่มมีผลเริ่มมีผล ตัวเราตอนนี้ใหญ่ประมาณ4เมตร ก็ถือว่าอุ้ยตัวยาวอยู่นะเพื่อน อุ้ยตั้ง4เมตรกันเลยทีเดียว งับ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  กำลังจะ5เมตร กินเจ้านก ใหญ่สุดแล้วเพื่อนโอ้ย นี่ค่อยๆเขมือบ เรือดำน้ำโดนไปซะ ฮิปโปแคมปัส ก็คือเจ้าม้าสีทองตัวนี้ใช่ไหม นี่ Atlantean submarine โอ้ย6เมตร นี่มัน สิ่งมีชีวิตในตำนาน <laughs> ออกล่าเหยื่อ เฮ้ยงับ งับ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  โอเคโอเคโอ้ ฉันจะเขมือบให้หมด เอ้ยโลกต้องแตกด้วยฝีมือฉัน เฮ้ยเราจะลงโทษแค่ชาวแอตแลนติส อย่าไปทำลายโลกเลยเพื่อนโอ้ มันมียานนกด้วย นี่เรือธรรมดา โอ้ต้องโดนเขมือบ และยังมีเรือใหญ่อีก ประชากรมีอยู่กี่ล้าน เฮ้ยมันสร้างของพวกนี้ออกมาได้ยังไง เวอร์เกินอย่า นี่ไอ้เขมือบเขมือบนี่ตอนนี้ก็ใกล้จะกินเรือใหญ่ได้แล้วนะ ขาดเพิ่มน้ำหนักตัวอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวรอดู อุ้ยชรุบ เรือใหญ่โดนเขมือบ พอเรือใหญ่เขมือบได้ตัวเราก็จะ โตขึ้นแบบก้าวกระโดด อย่า นี่โอ้ย โพไซดอน class submarine <laughs> เฮ้ยเรือคลาสใหม่ของโพไซดอน นี่โอ้ยโอ้ย แล้วก็ นี่เครื่องบิน Atlantis Airship ตายซะ เดี๋ยวพวกแกต้องโดนว้าว นี่เขมือบหมดเลยเพื่อนโอ้ยอู้ แล้วเราก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายของเจ้าตัวนี้ไปเลยเพื่อน เริ่มต้นด้วย ตัวเล็กจิ๋ว เราจะสั่งสอนชาวแอตแลนติสมาให้สำเนียกตัวเอง <laughs> ฉันเริ่มตัวใหญ่ กินไอ้พวกเปลือกแข็งทั้งหลายตอนนี้เริ่มกินทุกขนาดครับผม มางับงับงับ <laughs> ว้าวแล้วก็กิน นี่ปะการัง โคตรแหล่งอาหารชั้นดีของเราเอาละโฉบมนุษย์กุ้ง นี่กินหอย <laughs> เหลือเศษเศษนี่สการอบ ของอร่อย แห่งท้องทะเลตัวใหญ่แล้วจ้า กินเจ้าหนู นี่ โอ้ยโอ้โห แม่ปลาหมึกมันกัดฉัน สาลายไม่ใช่ปะการังเดี๋ยวตอนนี้นี่ เราจะต้องให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก แม่ตรงนี้นี่เราเล่นไปแล้วจำได้กินฮาปี้เติบโตไว นี่กินเสานี่ก็โตไวเหมือนกัน นี่โอ้โห ขยายขึ้นจนแบบว่าเห็นเรือดำน้ำ นี่ถล่มเมืองโอ้ย เจ้าเซนทอร์งับงับงับ กินให้หมดกินให้หมดแล้วตอนนี้เราก็เป็นสัตว์ประหลาด4เมตร เกือบจะ5เมตรครับผม5เมตรแล้ว <laughs> โตไวไม่น่าเชื่องับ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 เฮ้ยเขมือบเรือยักษ์ <laughs> และเราก็มาเจอเรือดำน้ำที่ใหญ่ยักษ์ยิ่งกว่าเดิม นี่งับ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 โอ้โหโอ้โหกวาดทุกท้องทะเล ตอนนี้ กินได้ทั่วเลยเพื่อน ว้าว เรือไหนมาแล่นนี่โดนเขมือบหมดเรือใหญ่กินได้แล้วเพื่อน งั้นก็กวาดหมดเลยละกัน งับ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  โอ้ยแต่เรือดำน้ำยังไม่ได้ ยังไม่ไหว นี่ กวาดไปเยอะแล้วเพื่อน เรือดำน้ำได้แล้วงับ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  สบายเลยทีนี้โคตรใหญ่อุ้ย นี่มันเฮ้ยนครแอตแลนติส เดี๋ยวจะโดน รอแป๊บ ขึ้นไปเลยเพื่อน <laughs> สั่งสอนประชาชน กินเรือเหาะกินอะไรต่างๆโอ้โห มีอยู่2เกาะใช่ไหม เดี๋ยวจะต้องโดนให้หมด ว้าว งับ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  โคตรใหญ่ <laughs> ว้า ฉันจะทำลายนครนี้ให้จมน้ำ <laughs> โอ้ย จบแล้วเพื่อน ชีวิตของพวกนายไม่เหลืออะไรอีกแล้ว <laughs> งับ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  และนี่ก็คือเมืองหลวง นี่ชาวแอตแลนติสจะต้องถล่ม <laughs> เกิดอะไรขึ้น เมืองของฉัน นี่ เราก็กินแบบว่าพวกก้อนหินไปก่อน <laughs> เฮ้ย อร่อยมากเพื่อน โอ้โหไอ้ลูกปั้น เรียบร้อยเขมือบ แล้วก็นี่สุดท้ายปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยแอตแลนติสเอาไว้ไม่นะเซตุสโอ้คุณอยู่นี่นี่เองช่วงนี้ฉันไม่ได้รับของถวายจากชาวแอตแลนติสเลยแม้แต่แพะสักตัวก็ไม่มีเหลือนายได้สั่งสอนให้ชาวแอตแลนติสกลับมาเป็นคนดีอีกครั้งหรือเปล่า สั่งสอนเขาเรื่องความเมตตาความยุติธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนและเรื่องอื่นๆอะไรทำนองนี้น่ะเราห้ามลืมเรื่องจริยธรรมเด็ดขาดเลยนะอย่างนั้นเหรอครับแต่ว่าบอกหน่อยสิในปากของเจ้าเซตุสมันมีอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอเมืองแอตแลนติสยังไงล่ะเพื่อน <laughs> และแล้วก็จบลงไปกับเรื่องราวการเขมือบเมืองการสั่งสอนของเทพพระเจ้าและเรื่องราวครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวของเจ้าฮิปโปโป <laughs> หมูเด้งหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะใครที่อยากจะดูเจ้าฮิปโปโปเขมือบโลกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยรับรองน่าจะมันไม่แพ้กันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ